ทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะที่ประมาณ สองทุ่มครึ่งนะไปชมเมืองกันแถวเจริญนครเป็นยังไงถึงได้เรียกว่าเจริญนครทุกคนไปปิดทีวีเนี่ยทุกคนเหมือนเราอยู่บ้านเลยเห็นไหมฮะห้องน่ารักมากบรรยากาศเดินแบบไปถึงข้างบนนะฮะเราจะเห็นถึงภาพของ เหมือนบ้านอะเป็นโรงแรมนะฮะที่ รู้สึกเหมือนมีความเป็นส่วนตัวดีมากๆเลยทุกคนนะฮะ นี่ค่ะ นี่มีครัวนะฮะ นี่นะครับ จ้ะ นี่ครับทุกคน เลิศมากนะฮะ ดูสิเห็นไหมส่วนตัวไหม เลิศไหมจะเข้าจะออก24ชั่วโมงปลอดภัยทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมปลอดภัยมันเป็นซอยที่ ทุกคนเป็นหูเป็นตาได้อะฮะ นะฮะเชื่อว่า เนี่ยฮะชีวิตรอบด้านตรงนี้ฮะสองข้างจะต้อง อาจจะมีมุมที่เรียกว่า กล้องวงจรปิดเยอะแยะแหละถูกไหมฮะเพราะว่าเขาถึงอยู่กันปลอดภัยแล้วทุกคนดูสิ ตึกนู้นตึกระฟ้า ไป เราเดินนะใช้วิธีการเดินชมเมืองมีของกงของกินนะฮะ เซเว่นข้างหน้า Icon Siam ไปดูจริงๆน่าจะพาไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหมอาจจะพรุ่งนี้ไหม เดินจากเดคคอดูไป เดคคอดู decoration decoration decorate นะแปลว่าตกแต่งประดับนะฮะ คล้ายๆ ornament ornamental นะฮะ ornamentation <laughs> ทุกคนนี่หาความปลอดภัย นะฮะเข้าออกสะดวกแล้วก็คือเราไปพักที่ไหน บางทีความปลอดภัยเขาเรียกว่า security กับ privacy ถูกไหมฮะบางทีเนี่ยมีเจ้าหน้าที่นั่งเฝ้า24ชั่วโมงเข้าออกก็ลำบากบางทีเราก็แบบเป็นห่วงเขาก็เป็นห่วงมันก็เลยกลายเป็นไม่มีความเป็นส่วนตัวต้องมีพนักงานมานั่งเฝ้ามานั่งเช็คมาหาใครแค่ บางทีมันไม่จำเป็นค่ะบางทีเขาอาจจะมีญาติพี่น้องมาลับๆไม่อยากให้เรารู้ถูกไหมฮะหรือ เพื่อนก็อาจจะนัดเจอเพื่อนลับๆกันก็ส่วนตัวแต่ปลอดภัยถูกไหมฮะเขาอาจจะโรแมนติกกันอันนี้พูดแบบกว้างๆไม่ได้เข้าข้างใครแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะถูกไหมฮะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมฮะ ปลอดภัยนะฮะถนนเจริญนคร 14/1 นี่ค่ะ Icon Siam อยู่ตรงซ้ายนี่เลยทุกคนแล้วก็แกงใต้อร่อยที่สุดอยู่ร้านนี้เยื้องๆกับโรงแรมเพนินซูล่าแล้วก็ไป ICS Icon Siam ก็จะเจออะไรฮะ ชานมไข่มุก มีความสุขฮะชื่อร้านมีความสุขคาเฟ่นี่ฮะ สวนป่าเฉลิมพระเกียรติเห็นไหมฮะคนออกมากันออกกำลังกายแต่นี้เราก็เดินย้อนไปทางเจริญนครนะฮะ14 16 18ไปเรื่อยๆเลยฮะทุกคน ไม่ไปทางด้านไอคอนนะฮะทุกคน เราจะมาด้าน เลขคู่ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเดคโคดูนะฮะอยู่ตรง 14/1 เจริญนครแต่เจริญนคร 14/2 นี่ไง ที่วันนี้เราไป นะฮะสามารถปั่นจักรยานไปถึงโพนิมิตได้เลยทุกคนเพราะว่านี่คือสะพานสาทรนะเอาโทษสะพาน สมเด็จพระเจ้าตากสินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยฮะปั่นจักรยานไปได้เลยทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆนะฮะทางนี้เลยฮะไปวงเวียนใหญ่ บายโพนิมิตตลาดพลูตามเส้นรถไฟฟ้าเลยฮะ ตากสินอะไรเงี้ยนะครับทุกคนนี่ฮะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะหยุดกล้องไว้ก่อนแล้วก็ไปเจอกันตรงนู้นนะ นี่ทุกคนเสนาเฟส KFC ทุกคน เนี่ยน่ามานั่งมากๆเลย จำได้ว่าตอนเราไป ตรังนะฮะก็จะมี KFC ลอยเท้าอะฮะตรงโรงแรมบ้านอ่าวทองตรงสถานีรถไฟตรังก็จะมี KFC ที่สงบเงียบคนน้อยแต่โอ้โหใหญ่แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวชอบมากหรือจะไปพักที่ณทับเที่ยงก็บริการดีโรงแรมหลายๆที่นะฮะโรงแรมไทยทั้งช่องของเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆแต่เราก็เอาแต่สิ่งดีๆโรงแรมดีๆร้านค้าดีๆร้านอาหารอร่อยๆมาลงจริงๆฉะนั้นใครต่อไปนี้ใครจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่ เราก็มาเปิดดูช่องนี้ได้เลยทุกคนไปเที่ยวที่ลำปางจะพักที่ไหนอะไรเงี้ยพิษณุโลกนะฮะไปกินที่ไหนอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่า เราได้บอกสิ่งดีๆว่าคุณควรจะไปแสดงว่าเขาดีจริงๆอร่อยจริงๆนะถึงได้ไปนะฮะฉะนั้นเนี่ยไปสุ่มเสี่ยงร้านเยอะแยะมากมายบางทีก็เสียเวลาใช่ไหมบางทีก็ไปเจอที่เขาบริการเราเพราะว่าอะไรรู้ไหม บริการดีจังเลยเพราะก็อยากได้เงินจากเราถูกไหมฮะแต่ บางที่เนี่ย นะฮะเขาบริการด้วยหัวใจไม่ได้ทำเพื่อเงินนะฮะอย่างทุกร้านค้าที่ไปมาในช่องเนี้ยเขามีน้ำใจไมตรีต้อนรับบริการดีจริงๆเราถึงมาบอกต่อไงเข้าใจไหมฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราไปเจอร้านอู้ยดีจังเลยบริการดีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะเงินถูกไหมฮะ ทุกร้านแหละเขาก็อยากได้เงินขนาดได้อยากได้เงินบางคนยังบริการไม่ดีเลยอ่ะที่พูดกันตรงๆถูกไหมคะทุกคนถูกไหมฮะอันบางทีเจ้าของไม่รู้หรอกพนักงานไม่น่ารัก ไม่เต็มใจจะพูดจะจาอะไรเงี้ยมันก็ถึงบอกว่าช่องนี้เราจะสกรีนให้นะฮะทุกคน อร่อยแซ่บอย่างเดียวแต่ถ้าบริการไม่ดีหรือบริการดีแต่ใส่ผงชูรสเยอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราก็จะไม่บอกต่อนะฮะ เห็นไหมนี่เส้นไปกรุงสะพานถนนกรุงธนบุรีฮะทุกคน ข้ามถนนก่อนเนาะ ที่สะพานเจริญนคร3ทุกคน ถ้าเกิดเจริญนคร1 2ก็ไปทาง Icon Siam ทุกคน ดูสิของกินเต็มเลยทุกคนร้านดังๆเยอะนะฮะแถวนี้นี่ฮะ ของกินเยอะมากเห็นไหมขาหมูลูกชิ้น ตรงนู้นตรงนี้นะฮะจิ้มจุ่มเยอะเลยฮะทั้งสองฟาก